ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทบง พระทรงศีล พระบาท มงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือ มา ทรงสั่งสอน สมกิจ วิทยาเป็นอาภาของพุทธ วุฒิ ไกร ดังดวงจันทร์ พระอาทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ สดสมัย พระคุณนี้จะสถิต
ทวิพัฒน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีครับ
สนิทใน ดวงหทัยถวยราชไม่คลาด
ลูกเสือทั้งหมด เตรียมทำความเคารพท่านประธานในพิธี
เอ่ย
ตรง
ขณะนี้ท่านประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับคือท่านภัคพงศ์ทวีพัฒน์ ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีท่านภัคพงศ์ทวิพัฒน์ ได้เมตตาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็คงที่จะได้บันทึกและจารึกไว้ว่า วันนี้เป็นวันสำคัญแล้วพี่น้องลูกเสือจังหวัดเพชรบุรีนั้นได้ร่วมกิจกรรมเหมือนกันทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้เราก็จะจัดงานกันทั่วประเทศทีเดียวค่ะ
สำหรับคู่ต่อไปครับ
คู่ที่สี่ค่ะ วิทยาวิทยาลัยการอาชีพเขาย้อยและวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีค่ะ ค่ะลูกเสือโรงเรียนคงคารามมีสายสะพายด้วยนะคะ น่าชื่นชมทีเดียวค่ะ
นี่แหละวงนี้แหละครับที่จะได้ไปประกวดนะครับเป็น วงโยธวาทิตนะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับที่จะเข้าร่วมประกวดชิงถ้วยพระราชทานแห่งประเทศไทยเวิลด์แชมเปี้ยนชิพครับ
โรงเรียนเทศบาลสองวัดพระทรงค่ะ
ถึงแม้ว่า ช่วงนี้จะเป็นวันหยุดแต่ว่าพี่น้องลูกเสือไม่ได้หยุดด้วยแต่เพราะนั้นต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะเป็นช่วงปิดภาคเรียนนะคะตอนนี้นะคะแต่บางโรงเรียนก็เปิดแล้วนะคะ คู่สุดท้ายค่ะ สโมสรลูกเสือพระนครคีรีและวิทยาลัยการอาชีพบ้านลาดค่ะ
เฮ้ยโรงเรียนผมมายังไม่ได้วาง ผมมาผมมา ผมมายังไม่ได้วาง
ค่ะแล้วก็โรงเรียนสุดท้ายนะคะโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะก็เป็นการวางพวงมาลานะคะถวาย สักการะนะคะ พระมหาธีรราชเจ้านะคะหรือสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะในวันนี้ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้นะครับกองลูกเสือจากโรงเรียนต่างๆนั้นได้ถวายพวงมาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปนะครับไปขอเรียนเชิญท่านบดินทร์ธรรมสังวาน นะครับ
ค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่งค่ะเรียนเชิญค่ะ
จะได้กล่าวรายงาน
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ด้วยวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย สำนักงานลูกเสือจังหวัดเพชรบุรี ได้จัดให้มีการประกอบพิธีถวายบังคมพระบรมรูปรัชกาลที่ หก โดยได้แจ้งและเชิญชวนไปยังกลุ่มกองลูกเสือโรงเรียนต่างๆ และลูกเสือชาวบ้าน ในการจัดส่งกลุ่มกองลูกเสือเนตรนารี ร่วมถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมแด่พระองค์ท่าน ในการจัดงานครั้งนี้ได้มีกลุ่มกองลูกเสือเนตรนารีจากโรงเรียนต่างๆเข้าร่วมถวายราชสดุดีและวางพวงมาลาจำนวน ยี่สิบหก หน่วยงาน ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านได้โปรดถวายพวงมาลาที่พระกรพระบรมรูปรัชกาลที่ หก จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะและวางพวงมาลาตลอดจนกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ
ขณะนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้กำกับจากลูกเสือกองลูกเสือจากโรงเรียนต่างๆครับร่วมถวายราชสดุดีพร้อมกันครับเชิญข้างหน้าเลยนะครับที่เสือนะครับเชิญครับ มาทั้งหมดเลยนะครับ ขณะนี้ท่านประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ
ลูกเสือทั้งหมดเตรียมถวายราชสดุดีถอดหมวก นั่ง ข้าลูกเสือ เชื่อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทพระบง พระทรง สิงห์ พระบาท มงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกื้อลูกเสือ มา
เชิญท่านประธาน ได้กล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเป็นลำดับต่อไป
เมื่อ เก้าสิบห้า ปีมาแล้ว ประชาชนชาวไทย ได้สูญเสียพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระปรีชาสามารถ คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ยังความเศร้ากำสลดแก่ประสบนิกรชาวไทย และบรรดาลูกเสือทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรก ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนสำเร็จมาจากต่างประเทศ คือมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดและโรงเรียนนายร้อยแซนเฮิร์สประเทศอังกฤษ ดังนั้น ในรัชสมัยของพระองค์ท่าน จึงปรากฏความเจริญรุ่งเรืองเป็นอันมาก ทั้งนี้เพราะพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในหลายด้านด้วยกัน จนได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่า สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พระราชกรณียกิจที่สำคัญสำคัญสมควรนำมากล่าวณที่นี้ ก็คือทรงจัดการทหารใหม่ ให้เป็นไปตามแบบการทหารในยุโรป ทรงตาพระราชบัญญัติขนานนามสกุลขึ้นใช้ครั้งแรก ทรงประกาศใช้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย และที่สำคัญที่สุดที่จะลืมไม่ได้ ก็คือพระองค์ได้ทรงริเริ่มจัดตั้งกองลูกเสือขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะปลูกฝังความรักชาติให้เกิดขึ้น ในสายเลือดของคนไทยตั้งแต่อยู่ในวัยเด็ก
ช่วยกันร้องด้วยนะครับช่วยกันร้องให้เสียงดังไปถึงส่วนกลางเลยนะครับ
ขอพระภูมิพานพุญญาดิเร เอกบรมจักริน พระสยามินพระยศยิ่งยง เย็นสิราภพระบริปาน คนพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอบรรดา ข้าประ สงใด จงสฤษ ดัง วังวรหฤทัยจดจะถวายใจ ชัยโย
นะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับ
ค่ะเรียนเชิญนะคะร่วมตรวจเยี่ยมกองลูกเสือค่ะเรียนเชิญค่ะ
ได้ให้เกียรติเยี่ยมกับกองลูกเสือ ครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับกับ
ใช่ค่ะในการที่ทำพิธีในวันนี้นะคะค่ะ
ลูกเสือจากเยี่ยมนะ ได้ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกองลูกเสือครับวันนี้
ค่ะต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนในกิจกรรมวันนี้มากพอสมควรนะคะ นั่นก็คือหน่วยงานของสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีค่ะ มูลนิธิสว่างแสงเพชรค่ะ โรงพยาบาลมหาชัยเวชรักษ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรีค่ะ รวมทั้งสมาคมสโมสรลูกเสือรามราชนิเวศนะคะและอีกหลายหน่วยงานนะคะที่เราไม่ได้เอ่ยนามในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงในการที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดงานในวันนี้นะคะ ทำให้งานนั้นบรรลุร่วงนะคะลุล่วงไปได้และผลสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะหน่วยงานที่รับผิดชอบงานในวันนี้นะคะก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่งค่ะ ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการไว้เป็นอย่างสูงค่ะ
ครับก็ธงดุริยางค์วันนี้นะครับวงโยธวาทิตนะครับที่จะเข้าประกวดนะครับ ชิงแชมป์ถ้วยพระราชทานแห่งประเทศไทย World Championship นั้นจากโรงเรียนพรหมพารามนะครับพวกเราเป็นกำลังใจให้กันนะครับเราอยากให้เพชรบุรีของเรามีสิ่งที่ดีๆอย่างนี้เป็นประทับตาตรึงใจและก็ประทับใจคนทั้งประเทศนะครับว่าเพชรบุรีเรามีทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกโรงเรียนทุกหน่วยงานที่มาร่วม ในการถวายพวงมาลาในวันนี้นะคะค่ะต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ในปีต่อไปเราก็คาดว่าคงจะได้รับความร่วมมือจากท่านอย่างดีเช่นเคยค่ะ
แล้วสถานที่แห่งนี้นะครับลานรัฐพิธีแห่งนี้นะครับก็ต้องโอ้สมจริงๆนะครับสมพระเกียรติของพระองค์ท่านและพระสงฆ์นิกรชาวไทยและชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับที่ได้มาทำกิจกรรมวันนี้สวยงามจริงๆนะครับ
ค่ะสวยงามและดูภาพน่าภาคภูมิใจมากค่ะ นะคะ ก็ท่านประธานนะคะท่านประธานก็ ให้ให้เกียรติกับงานของเราเป็นอย่างยิ่งนะคะนั่นก็คือท่านภัคพงศ์ทวิพัฒน์นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะคะซึ่งท่านก็ได้มาร่วมงานกับเรานะคะถึงแม้จะมีมาตรการที่เข้มงวดอยู่
ใช่ครับใช่ครับหลังจากนะครับหลังจากท่านประธานวันนี้นะครับให้ให้เกีย มาเยี่ยมแล้วก็มาเป็นประธานในพิธีวันนี้แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะ ร่วมส่งท่านประธานนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับอีกสักครั้งหนึ่งเป็น ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
ใช่ค่ะใช่
เมื่อวานนี้นะครับรู้สึกว่าผมดูข่าวในราชสำนักนะครับเราจังหวัดเพชรบุรีเราได้รับอุปถัมภ์พระราชทานถ้วยนะครับที่จากกษัตริย์เกียรติที่พระองค์เจ็ดกระดวงนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีผู้ว่าได้รับโอ้โหชื่นชมชื่นใจจริงๆนะครับ
ก็เป็นเมืองของพระราชานะคะเพชรบุรีเป็นเมืองของพระราชา ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการของทุกโรงเรียนนะคะที่ท่านได้ส่งลูกเสือของท่านมาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ครับก็ ก่อนที่ท่านประธานจะกลับนะครับเราจะขอเรียนเชิญท่านประธานแล้วก็ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ คณะครูนะครับถ่ายรูปร่วมกับท่านประธานอีกสักครั้งนะครับก่อนที่จะส่งนะครับ
ถ่ายภาพนะคะด้านหน้าเลยนะคะค่ะ
ครับตรงนี้ครับขอเรียนเชิญท่านประธานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับให้เกียรติถ่ายรูปกับคณะกรรมการลูกเสือของเราและก็ผู้กำกับที่นำลูกเสือมาทั้งหมดนะครับโอ้โห
ค่ะ ค่ะด้านหน้าเลยค่ะ
ครับนับเป็นความภาคภูมิใจนะครับของพวกเรานะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้และถ่ายรูปร่วมกันเชิญครับเชิญครับ
ตรงนี้เราถอดแมสน่าจะดีนะคะถอดแมสน่าจะดีค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นหน้านะคะ
สำนึกของคนไทยทั่วประเทศครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับและอีกแต่นิดหนึ่งนะครับเราจะร่วมส่งท่านประธานโดยพร้อมเพรียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นลำดับสุดท้ายนะครับวันนี้ท่านให้เกียรติเราเราท่านมาแล้วเราก็ต้องส่งท่านกลับนะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ว่าคง
ลูกเสือทั้งหมดเตรียมส่งท่านประธานในพิธี ตั้ง ตามระเบียบพัก
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่าน
ภัคพงศ์นะคะทวีพัฒน์เป็นอย่างสูงค่ะ
พระพงศ์ภวิพัฒน์นะครับ แค่นั้นไม่พอนะครับเอาหน่วยงานที่มาให้การสนับสนุนนู่นมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถาน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับอำนวยความสะดวก
สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ครับ
ค่ะโรงพยาบาลมหา